ได้
นั่งจิบกาแฟเบิงโอ้อากาศธรรมชาติโอ้ยสนิทกับความสุขแล้วสุดยอดแล้ว
แล้วแต่จะชอบ นี่กรประตูนะครับ
อืม
นี่กรประตู ตู้แบบโบราณ
อืม
ใส่ดี
อืม
ไผที่เปิดประตูได้กันแล้วแต่เด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
เออ นอน
<laughs> อันนี้ข้างในเฮือน <laughs> โอ้
ไม่จิกกันนะ
อยากเห็น นี่นะวิธีคำกล้วยคำเอามองกระสันมันบ่ นี่เรื่องสะพาน
โอ้กล้วยคำกล้วย
ก่อนที่เขามาเป็นสะพาน
หน่วยงามๆเลย
สีกล้วยอยู่นะ ข้ามสะพานนี่หัว
อันนี้ขามสะพานมาเด้อจ้านี่ ไตขามสะพาน
มาตั้งใจก่อนจะได้
บ้านกลางน้ำมาเบิ่งมาชมเด้อจ้า
บ้านนา ปลาทับทิมปลากดแล้วก็ปลาอย่างหลายอย่างให้ ปลาทิมก็มีปลากดก็มี
นี่มันออกมาสิกินเหยื่อแล้วนี่
ก็หิวสิ
บ่ย่านคนเลยเนาะ
มันบ่ค่อยหลาย
ยังอยากกันมาสิ
ตอนเช้าจะมันหลายนะ
โอ้ตัวใหญ่แฮง
พอตอน ถ้าหายแต่ตอนเช้ามันจะมาเต็มตอนแรกบ่ค่อยมันหยาดมาแต่คนเฮาสิวานมัน
มันจะเอามันกิน
หน้ารถเลี้ยงบ่ขายบ่
มันก็เลย บ่ค่อยขายกินกันยังบ่ค่อยกินเนาะกินนี้เสือเหล่าให้ตาเพชรมานี่ซื้อ
โอ้ อืม
มันบ่ค่อยกินตอนแรกว่ามันบ่มั่นใจว่าเขาสิเอาเฮ็ดหยังมัน
ตัวใหญ่แฮงเนาะ
กับบ่ทันไงเนาะจะได้ตัวเราเป็นกิโลแล้วมันบ่ทันถึง
นี่กิโลกว่าก็มีแม่นๆบ่ปลาไอ้
แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดก็มีอยู่
อิหยัง จาระเม็ดโตใหญ่ๆต่อฝามือโอ้ยใหญ่กว่าฝามือไหม
มันยังบ่เคยได้ให้ตอนแรกมันก็เลยย่านๆปกติตอนเช้าหลายมันมาเป็นฝูงเลย มันหายไปหลาย
ทับทิม
มันไปตัวที
น้ำมันใสเนาะเอ้ยน้ำใสงาม
น้ำใสอยู่
ดีเลย ปลา ต้นบนนั้นมันไปที่มันมาบ่ของสะพาน
ท่านมันก็มาอยู่แต่ตอนแรกก็บอกมาแต่ผมให้ตอนเช้าตอนแรกบ่มั่นใจ
นี่เป็นหนึ่งไม้มันป่าอย่างนั้นเป็นดัง
แต่ละเม็ดไม่อยู่แต่มันบ่ไปหาปกติตอนเช้าปุ๊บป๊อบปุ๊บป๊อบหมูหลาย หนาป่า
ซุมเอาป้า สู้หาของดักน่ะรถวันนี้เขาก็ขายเขาจะได้
อืม
เขาก็จะได้ขายคนเขาก็จะได้เขาก็ได้มีเงินมีรายได้ของเขา
แม่นด้วย
เออเขาก็ขายเขาก็แบบ
อืม
สู้บ่ต้องอันนี้ก็ได้เอามองมากก็ได้สู้บ่ต้องให้ต้องเป็นอันนี้ก็ได้คือว่าจังได้ไก่เขากินคือเก่าเนาะ ไอ้เขาเอานี่ก็เอานี่เอามองใส่ไว้มองห่างๆแห้ง มองกันซ้ำสู้บ่ต้องเอาใหญ่ดอกซ้ำนี่มันนี่
เอาแบบโตแล้วเป็นกิโลเลยนะ
เออเขาเอาแบบตัวใหญ่ๆเลยเขาตัวหน่อยให้มันหลอดไปเลย
<laughs> มาได้ไกล <laughs> ก็มาได้ไกลเลยเป็นยาต้องใหม่จิกตั้งต้นเอาตอนเกมก็ได้ถอดอยู่
<laughs> แข็งแรงดีเนาะ <laughs> เริ่มมืดแล้วเด้เนาะนี่ไตไฟ อันนี้ก็นั่งโอ้ชม
อืม
ทุ่งนา
อาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกดิน
แล้วแต่จะถ่าย
<laughs> หันไปทางนี้ก็เห็น
ถ่ายใกล้ๆมุมใกล้ๆเลย
รถไฟไม่หอดสีชมพูไม่หอดอีหยัง เขาก็พูดอีหยังอยู่ โอ้ โตอันนี้ ตัวนี้ทุกกำลังลงบ่
ครับปกติปิดไว้ มันการนอนกลางคืนพวกเอาลงตลอดและนอนเต็มที่เลยดิ มันเต็นกลางเต็นเย็นดีดิ
โอ้คนเดียวสุนะ
เออเพราะว่ากันยุ่งเลยเนาะกลางเต็นเลยตลอด ไปบอกเขา ไปเขา เอาลงไปเป็นนางแบบแล้วนอนเหรอ
ผู้ใดเนาะสิเป็นนางแบบ
เออ
นอนแล้วเด้อ
<laughs>
ก็เลยตัว
เอาเนียนปิดเนาะ
เออปิดได้ซึ่ง
โอ้ดึงขึ้นดึงลงได้
เออปิดเป็นฝาผนังในโต
เป็นประตูดึงปิดดึงลง
ผนัง ปกติมันต้องใส่
นี่ โต๊ะ
ใส่ต้นเลยว่าแจ็คมันมักตัวมันแลนมาต้นจากกูเลยตุ้มเนาะ
เล็กหน่อย
เล็กหน่อยมักคัก
มันจะเป็นหนังมันจะเป็นหยังมันขาดบ่รถ
บ่ขาดดอก
มันเป็นหนังบ่เดียวนี่
นอน
<laughs> นางชมเมืองป่า
เออนอนไม่ได้
ธรรมชาติ
ของบ้าน
ถ่ายมุมเขามุมปีก็ได้มันก็กวงเนาะมันโล่งๆมันไม่ใช่แค่
เอซี่ก็เอซี่ไปเขาคือนะ มีสาวมาพ่อแต่บอก
เอาต้นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับสบายแล้ว
สบายน้องสูสบายเลยพื้นที่สี่ไร่เด้ สาธุกหลายโอ๊ตป่าชุด
พัฒนาว่าท่านถึงไรหนึ่ง <laughs> ไรกู เดี๋ยวไปพัฒนาไปเรื่อย
นี่แหละเนื้อแก่มูจะสี่แหละ
ๆนอนว่าเดี๋ยวทายให้ดีได้
มึงนอนหลับมึงนอนลงเลย
บ่ขาดแม่นบ่นะรถ
บ่ขาดดอก
เอ๊ะ ค่อยๆลง
เขาถือกล่องให้มันจะได้
เออ
บ่เป็นหยัง
แต่หามันตกให้มันตกไปแต่กล่องนะแต่มึงหนาใจมึงใช้กล่องตกน้ำนะ
มาหาลง
นอนได้นอน
บ่มาหาลงอีดิ
นอนไกลมุมแน่ได้เดี๋ยวมันจะเออไกล
นี่น้องมันก็ไก่มุมมันนี่
มาหาลงได้
มุมแน่
มึงนอนมึงจะถือแม้มันสิได้ อันนี้มันปล่อยป้าอย่างคะนี่
ปล่อยป้าสามสี่อย่างแต่ละมีจระเม็ด
อ๋อ
ทับทิมตะเพียนปลากดข้างกดเหลือง
อ๋อมันเป็นไงเหรอเนาะตัวละ
ก็
โลกลัวก็มีอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ แต่ละโลก
ตัวละโลกลัวก็มี
ปลา จระเม็ด
อันนี้มันสบายเลยนี่มันเป็นนั่นแหละมันเป็นบ่ออาหารแหล่งอาหารที่ดี
เออ ครับ
ที่สุดเลยนี่เพราะว่ามันมีปลาทุกชนิด
อืม
มันขุดได้จะได้ปี3 ปีเนาะ
2 ปีกว่าทันถึงสาม
โอ้มันได้2 ปีกว่าบ่
ครับ เพราะมันของพฤษภาหนาที่สาม
มาทันหอดแม่นบ่นี่
ยังบ่ทันอันนี้เป็น 2 ปีหน่อยๆเองเออ
โอ้ 2 ปีกว่านะโอ้ 2 ปีกว่าได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดเยี่ยม
อ่า น้ำมันก็ใสแล้วก็โอเคได้ล่ะ
น้ำก็จนแต่ก่อนน้ำมันสีขาวแห้งเนาะ
อืม ปีแรกเนาะมันยังคุณอยู่
ต้นนี้น้ำก็ใส
อ่า
สุดยอด โคกหนองนาต่อไปก็สบายเลย
อืม
มีโคกหนองนานี่มี ในนามีปลาในนามีข้าว
มีเถียงนาหน่อยนำอีก
มีเถียงนาหน่อยเราก็มี
อืม
อันนั้นเนาะไอ้ผลไม้รากไม้เนาะปลูกทุกชนิดเนาะที่เราต้องการเนาะ
ครับ เน้นผลไม้ครับ
โอ้สบายเลยเนาะแบบโอ้สุดยอดเยี่ยมเยี่ยม อันนี้เลย นั่นแหละบั้นปลายชีวิตของเรานี่สบายเลยบ่ต้องอันนั้นเนาะ นี่แหละนี่อิจฉาชอบเลยสิแหละนี่ที่ชอบแบบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติเงียบ นี่แหละความสุขความสงบที่แท้จริงของคน อันนี้แหละนี่ไปหายากเด้อสิหาได้แบบนี้
ใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอาเด้อเฝ้าเฮ็ด
ไปอยากเฮ็ดก็ฝากเฮ็ดมันบ่ทันสาย
เออ บ่ทันสายยังมีแรงอยู่บ่โดนดอก3 ปีก็เห็นผลแล้ว
บ่ทันสายเกินไปเลยนี่ อันนี้แค่2 ปีเนาะ 2 ปีครึ่ง
ครับผม 2 ปีนี่ประมาณนั้นแหละฮะ
2 ปีแต่ว่าช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวช่วงที่เฮาหว่านข้าวมันเป็นปีที่3เนาะ
ครับ ครับแม่น
โอ้ก็นึกว่า3 ปี2 ปี
2 ปีน้อย
2 ปีน้อยๆโอ้ขนาดนี้ ผลไม้รากไม้เติบโตขนาดนี้ต้นใหญ่ต้นอันนั้น น้ำแต่ก่อนขาวจนบัดว่าน้ำนมนี่ใสแล้ว
ๆ
สบาย พื้นที่4 ไร่
กระท่อมเถียงนาหน่อยก็แล้วแต่ว่ามักแบบใดก็เฮ็ดเอาโลดบึดบ่อย่างเนาะแนวซุมื้อเนาะ
นี่กระท่อมเถียงนาหน่อยนี่สบายเบิ่งนี่เฮ็ดแต่อย่างดีเลยนั่น
อันนี้ยังห้องน้ำบ่อ้าวห้องน้ำบ่
ไอ้ฝ้า ฝ้าก็ไปเบิ่งห้องน้ำมานี่
โอ้ เข้าไปเบิ่งห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำกระท่อมได้นี่
อยากงาน อืม
เถียงนาน้อยอยู่โคกหนองนา ห้องน้ำก็สุดยอดเลยมองว่านั่น
อืม
ห้องน้ำเถียงนา
ฝาอย่างดีเลยเนาะ ฝาแบบอย่างงามเลย
ห้องน้ำเถียงนาห้องน้ำชักโครกอย่างนี้ไปเบิ่งห้องอาบน้ำ
ชักโครกอย่างดีเลย
ห้องน้ำก็มีหน้าต่างเปิดชมวิวไว้เวลานั่งนี่เนาะ
โอ้ อ๋อ จ้า
โอ้ห้องอาบน้ำ
โอ้
อันนี้ก็
ผู้ใดสนใจมาพักโฮมสเตย์เนาะ
มาพักเด้อนี่โฮมสเตย์นี่ต้องการ
บ้านพักตากอากาศ
แต่ก็บ่ทันเรียบร้อยปานใดดอก
นี่ไผ สนใจ
มัน
<laughs> อัน
กับมาพักได้อะ
ธรรมชาติ
นี้เป็น
ตัวนี้รับ
ห้องส้วมอันนี้ห้องอาบน้ำ
เออ เออ เออมันอ่างล้างหน้าก็บ่ทั
มาพักไผต้องการที่สงบ
โอ้อ่างล้างหน้า
นได้เคลียร์ปานใดเออ
มองกันที่สงบ
ครับ
ธรรมชาติแฮง
เงียบธรรมชาติก็มาพักได้เด้อค่ะแต่ว่าผ่าน
อันนี้เป็น
องค์มังกร
มาแถวนี้
ห้องน้ำโอ้ห้องโซน
อนุรักษ์ไว้
แต่ว่าผ่านมาแถวนี้ก็มาพักได้
<laughs> อันนั้นเป็นต้นไผ่เนาะนรก
เออต้นไผ่ทั้งต้น
โอ้ต้นไผ่
ออกแบบเพื่อเปลี่ยนได้นะเวลามันผุจับถอดเปลี่ยนได้
โอ้ ดีเนาะโอ
เออ
มาพักได้เด้อนี่นางนี่มีอากาศโอ้ยธรรมชาติ
้
เวลานั่ง
โอ้ไฟก็ยาง
ปลดทุกข์ก็ดูวิวด้วยท้องนา
หันไป <laughs>
สีชมพูสีหยัง
หันไปเห็นธงหน้าต้นกล้วย
เออ อืม
โคมไฟก็งาม
เนาะ อือ
โคมไฟแหละแต่มันเป็นไฟป่าได้หนิเนาะ
ไฟฟ้า
มันเป็นไฟป่า
คือหลอดมาหลอดตอนนั้นผมซื้อหลอดมาหล่อแม่งนะ หลอดต้มแล้วแบบนี้ แม่นแม่นว่าหลอดปลูกกัญชาปลูกกัญชาในเฮือนนะเขาว่าเราเบิ้งว่า มันก็งามดี
มานี่ก็ง่าย
ตอนแรกผมดื้อ
แล้วก็นั่งมันรถ
ครับ
รถไฟมันจะติด มุมนี้จะเป็นมุมจะเป็นประตู
ไปทำเลย
มาถ่ายมองประตูมอง
สายระเบียง
กันก็ได้
มีมองทางสิ่งทายมาตะปีอันนี้เป็นระเบียงข้างนอกนี่
โอ้ ธรรมชาติแฮงเนาะ อันนี้ชมพระอาทิตย์ตกดิน ทางขึ้นเฮือน
หลอดไฟเสียหนึ่งอยู่เนี่ย
เอามุมนี่ก็เป็นมุมจิบกาแฟเนาะ
ก็ได้
นั่งจิบกาแฟเบิงโอ้อากาศธรรมชาติโอ้ยสนิทกับความสุขแล้วสุดยอดแล้ว
แล้วแต่ใครชอบ
สุดยอดแล้วของชีวิตแล้ว
ต้องพัฒนาอีกเยอะ
ตอนนี้กำลังมันกำลังยากๆอยู่เนาะตอนนี้มันเห็ดบ่ทันนี่
ครับหลายสิ่งหลายอย่าง
เดี๋ยวมันก็คอยไปคอยมามันก็แค่ได้2 ปีกว่าๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วตอนนี้ก็เป็นบ้านกระท่อมโคกหนองนา ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว
ความเป็นส่วนตัว
ไป ส่วนตัวเฮา กับธรรมชาติ
ไว้ตอนแก่
นี่แหละบ้านปลายชีวิต
ไม่ต้องตอนแก่เอาตอนนี้แหละ
ตอนนี้ <laughs>
<laughs> เราแก่เดี๋ยวมันมีแรงเดิน
ไปเรื่อยๆบอกตอนนี้เฮาก็สร้างไว้
<laughs>
เฮาก็สร้างเฮาปลูกในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับ
ไอ้บนบกเฮามีไอ้ผลไม้มะพร้าวก็หลายต้นกล้วยก็หลายมันมีทุกชนิดแม่นบ่
เป็นป่าธรรมชาติมีหงมีเห็ดใช่ไหมสัตว์ป่า
ในป่า
เราสร้างได้อยู่ง่ายๆเนาะ
พื้นที่ตัวนี้เป็นจักไรรถพื้นที่ทั้งหมดนี้ที่อยู่บริเวณนี้
ครับ หมายถึง บริเวณโคกหนองนา โคกหนองนามันเท่าไหร่เกือบ4 ไร่เนาะ
คงนา4 ไร่ที่ลงบัดนี้ปุ๊บบริเวณของเฮาเด้มันจักไร
ครับ ของผมมัน29
29 ไร่
กับรวมของสารวัตรด้วยมันเป็น15 ไร่อีกมัน45เกือบ45แหละ
อ๋อทั้งหมดพื้นที่ที่อยู่นี่แม่นบ่
ครับ
ที่อันนี้45 ไร่
ครับ
สบายที่ขุดสระขุดโคกหนองนานี่4 ไร่ไอ้ที่ป่า ธรรมชาติก็เห็ดแม่นบ่
ครับ
เห็ดปวกเห็ดโคนก็ออกเต็มเห็ดโพนตะไคร้เนาะ
ครับ
เห็ดหยังก็ออกเต็ม ผึ้งเด้
ซึ่งก็มีอยู่ธรรมชาติหลากหลาย
ผึ้งก็มี ผึ้งก็มาอยู่อาศัยอยู่
พอได้กินตามวิถีเนาะเราไม่เดือดร้อนมากอะไรเงี้ย
เอา พอเพียงเนาะ
ครับ ก็อยากรวยอยู่แต่คงไม่รวยแล้วมั้งได้แค่นี้ก็เอา
เอา พอมีพออยู่พอกินเนาะตอนนี้ก็พออะไรชีวิต
<laughs>
บั้นปลายชีวิตสุดท้ายได้ก็เอาไปบ่ได้ดอก
แมน
มีไฟเอาไปได้ดอกคันนี้ก็
ปลูกต้นไม้สร้างออกซิเจนให้โลกใบนี้ปะลดโลกร้อน
นั่งอยู่นี่มันก็บ่มีท่อไอเสียมันก็บ่มีหยัง
ครับ
อยู่นี่
กินอาหารปลอดภัยไม่เหมือนคนในเมืองเขาอะเนาะเรามั่นใจว่าเราปลูกเอง
ปลูกได้กินอันนั้น
ของป่าของธรรมชาตินะฮะ
กินของที่เรามี อย่าบ่อยเขาฟังเด้จะบ่อย
ก่อนประตูเนาะ
อู้ก้อนประตูใหม่
เขาฟัง
<laughs> อย่างมาตรฐานเลย
นี่กรประตูนะครับ
อืม
ปิดไว้ปิดไว้แต่เอาคนไปตู้
นี่กรประตู ตู้แบบโบราณ
อืม
ใส่ดี
อืม
ไปที่เปิดประตูได้กันแล้วแต่เด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> โอ้สุดยอดเลย <laughs> อันนี้ข้างในเฮือน
เออ นอน ไม่จิกกันนะ
<laughs> โอ้
บอไปจะขึ้นได้
เยี่ยมเลยค่ะโอ้สุดยอดเลย
น้ำเปล่าน้ำเด้อ
<laughs> อืม
เดี๋ยวแบบว่า
โอ้
เราก็มีแต่ ก็มีเป็นหลังอันนึงปัดหลังแบบได้เยอะกว่าตามปอมอมหน่วยหนึ่งกับ
หน่วยหนึ่งก็พอแล้ว
จด อมหน่วยหนึ่งกับจดน้อย
เป็นยาเนาะสุ่มข้อซื่อ
พอฉันเฮา